สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำระบบ มาร์ค Map กันนะครับ ก็คือเราจะใช้ไอคอน ยู ไอ ของเรานะครับ ในการปักหมุดตำแหน่งนั้นไว้ และมันจะอยู่ตรงนั้นตลอดนะครับ จนกว่าเราจะเปลี่ยนตำแหน่งให้มันหรือไม่ก็ทำลายมันทิ้งนะครับ ประมาณนี้ ขั้นแรกครับเราจะสร้างโฟลเดอร์ก่อนครับ อ่า ตั้งชื่อว่า จี พี เอส อ่า เข้าไปเลยครับ เราจะทำการคลิกขวาสร้าง Widget Blueprint ครับ ตัวนี้ครับ ตั้งชื่อว่า จี พี เอส ยู ไอ เข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะใส่ Canvas ให้มันก่อนครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ ต่อมาครับ เราจะสร้างมาอีกอันนึงครับ ลากมาแล้วก็ใส่ไว้ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ไปที่ขวามือบน เราจะตั้งชื่อมันว่า จี พี เอส ยู ไอ อ่ะ แล้วตรงนี้ติ๊กถูกครับ ต่อมาเราจะลากมันไปซ้ายบนครับ ตรงนี้ อ่ะ ต่อมาเราจะเอา ยู ไอ ที่เราต้องการมาเป็นหมุดของแมปนะครับ เอามาวางไว้ ของผมจะเป็นตัวนี้ครับ อ่ะ เอามาวางไว้ใน Blueprint เราเลยครับ ทำการแต่งมันนิดนึง อ่ะ ต่อมาครับ ตรงซ้ายมือล่างนี่ครับ เราจะเอา Image ก็คือตัวนี้นะครับ ยัดลงไปใน จี พี เอส ยู ไอ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาตัวนี้มาสุดขอบตรงนี้ครับ อ่ะ ให้มีหน้าตาประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาครับ เราจะไปที่ขวามือบนตรงกราฟนี่ครับ คลิกเข้าไปเลย ต่อมาครับ ตรงส่วนนี้ variable ครับ เราจะกดบวกตั้งชื่อว่า actor อ่ะ ต่อมาครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น actor ครับ พิมพ์ว่า actor เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ อ่า ต่อมาครับ เอา actor นี่ลากมาใส่ตรงนี้ครับ เลือกว่า get อ่า ต่อมาพิมพ์ตามนี้ครับ is va ตัวนี้ครับ อ่า เราจะเอา event trig มาต่อตรงนี้ครับ ต่อมา เราจะลาก image มาครับ นี่ครับ เอามาวางไว้ เลือก get ครับ ตรงส่วนนี้ครับ ลากออกมาพิมพ์ตามนี้ครับ set r e แล้วลากลงมาข้างล่างครับ ตัวนี้ครับ เราจะ copy สองอันนะครับ อันบนเราจะใส่เป็นเลขหนึ่งครับ ต่อมาตรงนี้ครับ อันบนต่ออันบน อันล่างต่ออันล่างครับ ตรงส่วน target นี้ครับ ไปต่อเข้ากับ image อ่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับ เราจะเอา G P S U I มาวางไว้ครับ เลือกเป็น get ลากออกมาครับ พิมพ์ว่า slot at canvas ตัวนี้ครับ อ่า ต่อมาครับ ลากออกมาจาก return value พิมพ์ว่า set position ครับ ตัวนี้ครับ อ่า แล้วเราจะเอาตรงส่วนนี้ครับ มาต่อตรง set position อ่า ต่อมาครับ เราจะลาก actor มาวางไว้ครับ เลือกเป็น get แล้วลากออกมาครับ พิมพ์ว่า get actor location ตัวนี้ครับ ต่อมาครับ ลากออกมาสีเหลืองครับ แล้วพิมพ์ว่า project worm location to widget ครับ ตัวนี้ครับ อ่า พอเราได้ตัวนี้มาแล้ว ตรงส่วนนี้ครับ สีน้ำเงิน เราจะลากไปต่อตรงนี้ครับ in position อ่า ต่อมาครับตรง player controller พิมพ์ตามนี้ครับ get ตัวนี้ครับ อ่า จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อมา เราจะสร้าง add custom event นะครับ add custom event ตั้งชื่อว่า add G P S ตัวนี้ครับ เราจะเอา G P S มาวางไว้ครับ เลือกเป็น set ตรงนี้ครับ ต่อเข้ากับตรงนี้ ส่วน actor นี่ครับ ลากเข้าไปให้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็วาง อ่า มันจะมา มันจะมีหน้าตาอย่างนี้ หน้าตารวมๆว่าจะประมาณนี้ครับ ต่อมาเราจะทำการ compile save แล้วกลับไปที่ Blueprint Player ครับ นี่ครับ ครับ ทีนี้ ครับผม ทีนี้เราจะหา Event Begin Play นะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า เราจะทำการลากออกมาจาก Event Begin Play นะครับ พิมพ์ว่า Sequence ครับ ตัวนี้ครับ อ่า ต่อมาลากขึ้นมาครับ จากช่องที่ว่างอยู่ครับ พิมพ์ว่า create widget create ตัวนี้ครับ ตรงส่วนนี้ครับ เราจะเอา จี พี เอส ยู ไอ ที่เราสร้างเมื่อกี้มาใส่ อ่า ตัวนี้ครับ ตรงนี้ครับ return value พิมพ์ว่า add to viewport ครับ ตัวนี้ครับ อ่า ทำการ compile save ต่อมาครับ เข้าไปใน จี พี เอส เราจะสร้าง actor ขึ้นมาครับ เป็น blueprint class อ่า ตั้งชื่อว่า จี พี เอส actor ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลย ตรงส่วนนี้ครับ เราจะทำการกด add ครับ แล้วเลือกบล็อกตรงนี้ครับ อ่า เราจะได้บล็อกตัวนี้มา ต่อมาเราจะเพิ่มพื้นให้มันหน่อยนึง อ่า ปึ๊บ ทำการ compile แล้วเราคลิกขวาที่บล็อกนี้ครับ เลือก event begin overlap ครับ อ่ะ มันก็จะพาเรามาหน้านี้ ต่อมาครับ ตรงส่วนนี้ลากออกมาครับ พิมพ์ว่า blank ตรงนี้ครับ ต่อมาครับ ช่องที่ สอง ตรงนี้ครับ สีฟ้า พิมพ์ว่า เท่ากับครับ ตัวนี้ครับ ช่องข้างล่างพิมพ์ว่า get player character นะครับ อ่ะ ตรงสีแดงนี่ต่อเข้ากับ blank ครับ ต่อมา ตรงส่วนนี้ครับ true ลากออกมาครับ แล้วพิมพ์ว่า get all widget from class ตัวนี้ครับ ต่อมาครับ ตรงนี้เราจะใส่ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ก็คือ จี พี เอส ยู ไอ ตัวนี้ครับ อ่ะ ตรงส่วนนี้ครับ ลากออกมาแล้วเอาติ๊กถูกออกครับ ตรงนี้ แล้วพิมพ์ว่า add จี พี เอส ครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ อ่ะ คือตัวนี้ครับ ต่อมา actor ตรงนี้ครับ ลากออกมา แล้วเราติ๊กถูกตรงนี้ครับ อ่ะ กดตรงนี้ ต่อมาครับ ไปที่ซ้ายมือล่าง มันจะมี actor โผล่มาแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเปิดตาตรงนี้ครับ อ่า หลังจากนั้นกด compile save ครับ อืม ให้มันมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะลองทดสอบระบบนะครับ แล้วให้เราทำการเอา จี พี เอส Actor ของเราไปวางไว้ อ่ะ ต่อมา พอวางเสร็จปุ๊บขวามือตรงนี้ครับ ให้เราเลือกตรงนี้ แล้วก็เอาไปจิ้มตรงที่เราอยากให้มันมาร์กไว้ครับ ผมจะเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ผมจะสร้างไว้สองอันนะครับ อีกอันหนึ่งวางไว้ อ่ะ คลิกที่อันนี้ ตรงนี้ครับ ขวามือ เลือกตรงนี้แล้วกัน แล้วลองกดเล่นดูครับ อ่ะ เมื่อผมเหยียบอันนี้ อ่ะ จี พี เอส ก็ขึ้นมาแล้ว และเมื่อผมเปลี่ยนไปเหยียบอันนี้ อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปอันนั้นนะครับ ต่อมาเราอยากให้แบบมันหายไปต้องทำไง ใช้วิธีนี้ครับ ที่ จี พี เอส จี พี เอส Actor คลิกขวาครับ เลือก Duplicate อ่า ตั้งชื่อว่า no จี พี เอส no จี พี เอส อ่ะ กดเข้าไปเลยครับ ตรงส่วนนี้ครับ Actor นี่เราจะลบทิ้งไปเลยครับ ตรงส่วนนี้ก็เหมือนกัน ซ้ายมือล่าง ต่อมาเราจะไปที่ Viewport นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ตรงส่วนพื้นสีขาวนี้ครับ เราจะเปลี่ยนสีหน่อยหนึ่ง อ่ะ ผมเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกัน เพื่อจะได้แยกแยะออกว่าอันนี้เป็นการทำลายนะ แล้วก็เอาไปวางครับ กดเล่นดู อ่ะ เหยียบอันนี้ อันนั้นขึ้นมา เหยียบอันนี้ ตรงนู้นขึ้นมา และเมื่อผมเหยียบอันนี้ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะหายไปเลย และเมื่อเหยียบใหม่ มันก็จะกลับมานะครับ พอเหยียบสีส้ม อ่ะ มันก็หายไป ก็ประมาณนี้ครับ ระบบ มาร์ค Map ของเรา